สวัสดีครับ พวกเรา3คนเป็นนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดบ้านเมืองโพ จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ 1. เด็กหญิงอุมาพรเกียมรำ 2. เด็กหญิงบุญศรีตาสุขเกษม และกับผมเด็กชายสุวัฒน์ยอดรำ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญ อย่างมากในการดำเนินชีวิต ในส่วนของการอำนวยความสะดวกสบาย ทั้งนี้ทางผู้จัดทำได้เล็งเห็นการประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งตรงกับหลักการคือการประหยัดพลังงาน โดยการนำหลักการทำงานของบอร์ดคิดไบต์มาเป็นอุปกรณ์สั่งงาน เพื่อควบคุมการเปิดปิด ของโซลินอยด์วาล์ว ให้ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งคาดว่าเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะจะช่วย ลดการใช้ปริมาณน้ำ ประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้ ประหยัดพลังงานไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายที่สูญเสียไป ตลอดจนช่วยเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและประสบการณ์ตามคุณวุฒิวิชาชีพ โดยสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่โครงงานสิ่งประดิษฐ์ ตามความสนใจของนักเรียน ตลอดจนปลูกฝังคุณธรรมที่พึงประสงค์ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการ ดำรงชีวิตในอนาคต วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ 2. เพื่อพัฒนาผลงานที่ประดิษฐ์ขึ้นให้สู่ความเป็นมาตรฐาน สามารถนำไปใช้งานได้อย่างมีคุณภาพ ประหยัดและปลอดภัย เน้นการอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สมมุติฐาน 1. เครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ สามารถควบคุมการรดน้ำต้นไม้ได้จริง ระยะเวลาในการสร้างเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ระหว่างวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ระยะเวลาในการทดลองเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ระหว่างวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ 2. พัฒนา นวัตกรรมใหม่สู่การพัฒนาอาชีพในอนาคต 3. ปลูกฝังคุณธรรมที่พึงประสงค์ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ทำให้เกิดการประหยัดค่าใช้จ่าย
อุปกรณ์ Solar Charge Controller แบตเตอรี่ solenoid valve ท่อ PVC หัวต่อสปริงเกอร์ น้ำยากาวท่อประปา สายรัด รีเลย์ ตัววัดความชื้น บอร์ดคิดไบต์ สายยาง และแผงโซลาร์เซลล์ ขั้นตอนที่ 1 นำตัววัดความชื้น ใส่ลงไป ขั้นตอนที่ 2 นำบอร์ดคิดไว้ครับ ขั้นตอนที่ 3 ประกอบตัวรีเลย์ลงนะครับ ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นต่อสายจากนี้ ต่อโซลินอยด์วาล์วเข้ากับท่อ PVC ครับ ขั้นตอนต่อไป ต่อแผงวงจรไปยังแผงโซลาร์เซลล์ครับ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบโซลินอยด์วาล์วเข้ากับตัวเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะนี้ครับ เมื่อประกอบทุกอย่างเสร็จแล้ว จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ
ผลการทดสอบของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ตารางที่ 4.1 การบันทึกผลการทำงานของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ตัววัดความชื้นทำงานช้า วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ทำงานปกติ ตารางที่ 4.2 การบันทึกผลการทำงานของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ เป็นเวลา 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ การทำงานของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะทำงานได้ปกติ สรุปผลการดำเนินการ จากการดำเนินการทำให้ได้เครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ขึ้นมา 1 ชุด ซึ่งผลการประเมินคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่าน พบว่าด้านโครงสร้างและด้านการนำไปใช้งาน มีคุณภาพรวมเฉลี่ยของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ เท่ากับ 4.52 ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก ปัญหาและอุปสรรค การทำงานของชุดวัดความชื้นทำงานช้า ข้อเสนอแนะ 1. ใช้สำหรับรดน้ำสนามหญ้าหรือแปลงผัก 2. ถ้าต้องการรดน้ำต้นไม้หลายแปลง ให้ทำการต่อหัวสปริงเกอร์เพิ่ม
นี่คือวิดีโอ การนำเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ไปทดลองใช้ที่สวนหย่อมของโรงเรียน สำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ